ໄດ້ເອົາลำต้นตัวนี้รูปร่างทางนอก สันทานยาแปลว่ารูปร่างทางนอกของพืชเนาะเขาจะเบิ่งด้วยตาเปล่า บ่ใส่กล้องขยายบ่ใส่เครื่องมืออย่าง ตาเขาเบิ่งพอแล้ว เนาะ อ่าบัดนี้ประเภทของพืชเขาตัดออกเพราะว่ามันเห็นในธรรมชาติแล้วตัวอย่างว่าพืชยืนต้นพืชพุ่มพืชเครือ พืชน้ำจังซี่นะ มันมันเห็นอยู่แล้วบ่ต้องเอามาก็ได้อันนี้มันทฤษฎี เนาะ เขาจะมาเบิ่งรูปร่างของพืชเลย รูปร่างของรากและลำต้นรูปร่างของรากมานี่ตัวอย่างว่า อาณา เขาเรียนระบบรากเนาะมันจะมีรากแก้วรากฝอย บัดนี้รากที่ว่ามันเป็นแบบทั่วไปนี่บ่บ่จำเป็นเอามาศึกษา ตัวอย่างว่าเอ่อเขา ปลูกพืชเขาลกรากมาเขาเห็นรากระบบรากแก้วรากฝอยเนาะ รากแก้วจะมีระบบรากขั้นหนึ่งขั้นสองจังซี่นะ อันนั้นมันมันมันทำมันมันทั่วไป รากที่ว่า รูปร่างของรากที่ผิดปกติเขาเอิ้นว่า เช่นว่ารากแก้วเป็นแบบรูปจวย รากแก้วเป็นรูปแบบนาตีฟอร์ม รากแก้วเป็นรูปแบบ ฟูซีฟอร์มเนาะจะมีคำอธิบายอยู่ในคู่มือหั่นตัวอย่างว่า โคนิคอรากที่เป็นแบบโคนิคอ เป็นรากแก้วที่มีลักษณะบอนกกมันใหญ่ แล้วค่อยๆแคบลงทีละทีละหน่อยอย่างสม่ำเสมอบ่ อ่า มันแปลว่าโคนิคอมานี่ อาจารย์ ยกตัวอย่างคำว่าโคนิคอมันแปลว่าจ่วย จ่วยจ่วยเป็นทั้งทั้งกกอย่างนี้กว้าง แล้วค่อยๆแคบเข้าอย่างสม่ำเสมอ เห็นบ่ อ่า คำว่าโคนิคอเนาะ แล้วคำศัพท์ที่เพิ่นอธิบายคำว่าโคนิคอแม่นแม่นอันนั้นบนกกใหญ่แล้ว อันน่ะค่อยๆแคบลงอย่างสม่ำเสมอหั่นน่ะพวกเจ้าบ่จื้อก็ได้แต่ว่าจื้อคำศัพท์คำว่าโคนิคอ มันแปลว่าจ่วย จ่วยแปลว่าหยังคันอธิบายนี่มันมันจะยาวคือเก่าอีกจ่วยคือจ่วยนะเข้าใจ
โดย
เพราะเคยเห็นอยู่ในนอกจ่วยสินะมันจึงจื้อ คำโคนิคอเนี่ยเขาจะโน้ตไว้จื้อไว้เนาะ ตอนนี้คำว่านาปีฟอร์มเป็นรากแก้ว ที่มีลักษณะบนกกมันมน คำว่ามนที่เข้าใจว่ามนเนาะ ไผ่กับมน ที่นะบางบานกับมนที่นะมนนี่หมายถึงมนอยู่ทางกกมันนี่ บ่
บี้
แล้วค่อยๆแคบเข้าแต่ว่าตัวนี้มนแคบเข้าอย่างสม่ำเสมอ
พากให้บักให้พาก
แคบเข้าแล้วแหลมแหลมอยู่ปลาย
บ๊อบบี้แหน่ สุภลักษณ์นะ
เนาะที่นะเขาเรียกว่า
ฮะ
นาปีฟอร์ม เนาะ มาในพวกราก รากที่นั่นนะมีลักษณะนั่นนะแบบฟูซีฟอร์มฟูซีฟอร์มนี่คือรากที่ อันนั้นอยู่ทางกลาง ค่อนข้างที่จะพุ่งหรือว่าขนานข้างกลางค่อนข้างจะพุ่งหรือขนาน
เสมอ
นี่แหละเนาะมันก็คือโคนิคอได้โคนิคอจะเป็นผู้จวดเนาะตัวนี้มันทั้งกลางค่อนข้างจะขนานหรือพุ่งออกเนาะเออนะฟูซีฟอร์มอันนี้เกิดจากฮากฝอยฟาซิโกยุดยุดยุดจุดบนต้นมันนี่มันจะมีฮากฝอยขึ้นมาแต่ละฮากเกิดจากจุดเดียวกันเกิดจากจุดเดียวกันในตัวอย่างพืชเอามาเมื่อนี้มันเป็นหัวกระสายนอกจากนั้นนอกจากหัวกระสายแล้วมันยังมีหัวสามสิบเนาะหรือต้นมะแตกต้นมะแตกเอ่อเด็กน้อยมักเอาหมากมันไปใส่น้ำแตกปักแตกปักเขาพูดข้างว่าเป็นพวกออกจากจุดเดียวกันกันเป็นเป็นเป็นเกิดจากฮากฝอยของมันเนาะ
โดย จุ่มจุ่ม มันมันต้นก็แม่นบ่จ๊ะ
บ่มันต้นมูลเกิดจากจุดเดียวกันมันอาจจะมีสลับบ่อนมันนะ
โดย
เนาะก็คือมันต้นมันจะอ่าอ่าเวลามันเกิดฮากอ่ามันจะเกิดอยู่ฮากฝอยของมันเวลามันยังฮากลงไปมันก็จะเกิดตัวอย่างคือเขาปลูกมันต้นเนาะเห็นป่ะอ่าอันนี้มันดินเนาะฮากฝอยที่ออกมาแล้วมันจะจะมีฮากอยู่ที่ไหนมันบ่ได้มีอยู่ติดต้นมันไหน
อืม
ต่างกันไหนต่างกันเนาะเนาะอีกตัวหนึ่งมันด่างอาจารย์ว่าเราบ่ได้แต้มผู้สนิทเนาะอยู่ในคู่มือมันด่างก็คือเป็นเกิดจากฮากฝอยลักษณะคล้ายๆคือมันต้นแต่ว่า
โดย โดย
มันบ่เป็นพวกมันเกิดเกิดอยู่บอนนั่นนะอ่าตัวอย่างอันนี้ฮากฝอยเนาะมันด่างมันจะเอิ้นตูบูลุสตูบูลุสหมายถึงรูปคอเคยเคยเห็นรูปคอปะคอคอก็คือนะเขาเอิ้นว่าทิวส์เนาะเบิ่งคอจากนี้เข้ามาไม่ตายกันคิวคิวจากไม่ตายอันนี้เขาเอิ้นคอมาเป็นคิ้วเนาะคำว่าตูบลุสในคู่มือเนาะมันจะมีแสดงว่าฮากฝอยตัวนั้นน่ะเวลามันเกิดฮากสะสมอาหารแล้วมันจะเป็นคล้ายๆคือทอที่มาของตูบลุสเนาะตูบลุสนะวะเอาไว้แถวนี้แหละมันอาจจะกิ้งอยู่เนาะวันนี้นะอันนี้คือรูปร่างของฮากให้ให้ให้จื่อคำศัพท์พวกนี้ได้ไว้เนาะดีแท้จื่อคำนิยามมันนั่นเองดีจื่อคำนิยามแต่ละอันมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้ต่อมาหัวข้อฮากเปลี่ยนแปลงไปเฮ็ดหน้าที่อื่นตัวอย่างว่าเฮ็ดหน้าที่อ่าสะสมอาหารเติม storage root เฮ็ดหน้าที่ photosynthesis root เฮ็ดหน้าที่ epiphyte root เฮ็ดหน้าที่ parasitic root ตัวอย่างมาสินะเนาะ อ่า วันนี้ อ่า เป็นหน้าที่ค้ำซูแม่นบ่ เฮ็ดหน้าที่แลกเปลี่ยนอากาศอ่าอยู่ในป่าชายเลนอ่ามันจะมีต้นโกงกาง ขึ้นมา อ่าหาก หากซี่ขึ้นมาเพื่อเพื่อดูดเอาอากาศเห็นนะ
โดย
นะแต่ว่าอยู่บ้านเขาบ่มีบ่มีทะเลเลย
บ่มีทะเล
นะอันนั้นเป็นหากเป็นแปลงเฮ็ดหน้าที่อื่นเนาะ แสดงว่าหน้าที่ของหากหลักๆแม่น ดูดซับ
ดูดดูดซับอาหาร
น้ำขึ้นไปหา
ใบ
หาใบหาลำต้นแม่นดี
โดย
หน้าที่หลักแต่ว่าหน้าที่อื่นก็มี เช่นว่าสังเคราะห์แสงคืออาจารย์ว่าเมื่อกี้
อืม
อ่าค้ำชู ยึดลำต้น แม่นบ่ นะ บัดนี้ ลำต้นบัดนี้ พวกข่า ชาวบ้านหรือว่าพวกศัพท์ชาวบ้านเขาจะเอิ้นว่าหัวข่า หัวข่าเนาะแต่ว่าคำศัพท์ที่เขาเอิ้นว่าลำต้นใต้ดิน ลำต้นใต้ดินหรืออีกคำหนึ่งเขาว่าหากเหง้า หากเหง้าที่จริงหากมันมีต่างหากเลยเห็นบ่ ที่ข่าที่เขามา
โดย
หากมันมีต่างหากเห็นบ่ อันนี้อันนี้เป็นต้นมัน อันนี้เป็นต้นมัน ต้นมัน ตัวอาจารย์จับนี่ผมเป็นต้น ตัวอาจารย์จับนี่มันโรงเรียนเมื่อวานนี่เรื่องเรื่องอะไรก้านใบ
ลำ ลำ ก้าน
เรียกว่าเลฟซิต ชื่อบ่ เลฟซิตคือก้านก้านใบโอบเอาลำก้านใบโอบเอากัน อาจจะเป็นข้าวบ่เป็นอ้อยบ่ อ่าหรือเป็นต้นกล้วยเขาเอิ้นเลฟซิตเนาะ อ่า เลฟซิตอ่าตอนนี้ก่อนจะเอิ้นรีโซมนี่เขานิยามมันว่าเป็นลำต้นใต้ดินที่มีลักษณะขนานกับหน้าดินเด้อ่าตัวอย่างว่าตัวนี้ตั้งชื่อเนาะบ่ขนานกับหน้าดิน เอิ้นว่าไรโซมมีพวกขิงข่าขี้หมิ่นบานไฟ ไรโซมเนาะ ต่อมาพวกตูเบอร์ มันฝรั่ง เป็นส่วนหนึ่งของลำต้นบนส่วนหนึ่งของราก แต่ว่ามันฝังอยู่ในดิน เป็นส่วนหนึ่งของลำต้น มาเลย เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ว่าว่ามันด้านมันจะเป็นตูเบรุส แต่น้ำลำต้นของมันฝรั่งมันชื่อว่าตูเบอร์ ตูเบอร์ ตูเบอร์มันจะแปลมาจากคำว่าคิ้วเมื่อกี้นี่แหละ เนาะ
หลอด
มันมันฝรั่ง อ่านะแต่แต่ตัวอาจารย์เอามาเนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะม้วนเนาะ มันฝรั่งแต่แต่ตัวมันแท้ๆเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นพวกนี้ เคยเห็นว่ามันฝรั่งมันจะเป็นพวกนี้นะ
โดย
ที่มาวนนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นตูเบอร์ ใช่เป็นคอ เนาะ เห็นไหม
โดย
นะมันมีความหมายไว้ในคำศัพท์แต่ละเนาะมานี่คอมคอมคอมนี่มันเป็นลำต้นใต้ดินที่ตั้งชื่อ อ่าตั้งตั้งชื่อ ตั้งชื่อตั้งชื่อเอ่อ ตั้งอยู่ในอยู่ในดินแต่ว่าตั้งตั้งชื่อแต่ก็มีขอยได้นะ อ่ามีขอ นะ มีตาอีกนะ นี่นะเช่นว่าพวกเผือกพวกเหี่ยวหญ้าเหี่ยวหมูตัวอย่างสิ
อืม
เนาะ นะ
โดย
อ่า มานี่บูม บูมเป็นเป็น อันนี้หากฟอยมัน อันนี้กาบ กาบนี่คือใบมันนั่นแหละ ต้นมันอยู่ที่ไหนต้นมันน่ะอยู่นี่แหละ เนาะ อ่าพวกเป็นกาบนี่คือพวกส่วนหนึ่งของใบ ก็เลยเอิ้นว่าบูมกระเทียมผักบัวหว่านสน ตัวนี้นะ มานี่ต่อมา pseudo bulb มันเป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่ว่า เกิดอยู่ดิน แต่ว่าบอนที่ว่าเป็นบูมอยู่ถึง นี่นะ อ่า อันนี้นะ เนาะเห็นปะ ก็เลื่อนมา บอนนี่มันมันพุ่งออกนี่คล้ายๆคือผักบัว อ่าแต่บูมีกาบ ก็เลื่อน pseudo ไปว่าปลอมเลยบูมนี่ก็แบบ พุ่งแบบบูมแต่บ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 ่แม่นแบบบูม เข้าใจปะอ่าอยู่ในต้นเทวดานางแพน อ่าซื้อเริ่มต้นเทวดานางแพนเด้ๆประมาณนี้ ต้นน้อยๆแต่มันพุ่ง แต่ค่อนข้างมันโพมันจะบังเขาก็ซองเบิงไผ่เตี้ยก็ อ่ายืดยืดคอเบิง
หรือว่าเอิ้น
แม่น
เขาเอิ้นอันต้นแบบเดียวกับต้นคันเท้าพระฤาษีแม่นบ่ แบบ
เทวดานางแพนซื้อมันน่ะ
แม่น แต่บางคนก็เอิ้นต้นคัน
เออ เออแล้วแต่บางคนก็เอิ้นหวาน
ตามภาษา
อันน่ะอันน่ะเขาเอิ้นอันน่ะอันน่ะหวานจืดหวานจืดได้คือกัน
อืม
มันจืด
เป็นอย่างหวานจืดใบมันน่ะ เวลาพวกเมา เมาเบียร์เมาเหล้า ก็ย่ำกินส่วงไว้ นะ
อืม
แต่แต่ซับอะไรในคู่มืออะไรอีดานเรื่องเทวดานางแพน เนาะ
อืม
มันเป็นหลัก
อ่า
หน้าดิน
เก็บว่าบอลบอลกกมันจะบุ้งออก
อืม
แต่ว่ามันหนักเลยบ่ยกมาเพราะว่านั่นน่ะ อันน่ะโทมันน่ะนะมันมันมันแห้งแล้วเพื่อมันมันแตกเป็นอย่างนี้มันจะซองเบิ่ง เนาะ
อืมเนาะ
เห็นเนาะ
โดย
อันนี้คือลำต้นสะสมอาหาร แล้วก็เป็นรูปร่างต่างๆ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินเบิดตัวนี้เนาะตัวนี้อยู่เทิง อยู่เทิงเนาะเนาะ วันนี้นอกจากลำต้นผู้สะสมอาหารแบบต่างๆ ยังมีลำต้นเป็นแบบเฮ็ดหน้าที่อื่นเช่นว่าเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์ มาเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์แบบ runner คือในข้างนอก ในข้างนอกมันเป็นเป็นต้นมา
โดย
แต่คันมาทฤษฎีลำต้นมันจะมีข้อมีป้องเป็นบอมีตา
โดย
เกิดหากใหม่บนข้อใหม่
โดย
อันนี้คือคือสืบพันธุ์เขาตัด ทางกลางป้อง ตัวนี้ก็เป็นต้นไม้ตัวนี้ก็เป็นต้นไม้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์เนาะวันนี้เฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์แบบออฟเซ็ตอยู่ในผักตบอ่าอาจจะเป็นต้นจอกก็ได้นะจะได้เรียนไปขอมาหนึ่งนี่เด้ลำต้นเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์เป็นต้นไม้นี่นี่เด้มันออกบนต้นมันก็คือลำต้นเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์เป็นต้นไม้แต่ถามว่าอยู่ในซอดอกของมันมีหมากแล้วแล้วเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์ได้บ่ได้อีกตายนะต้นกล้วยก็เฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์ต่างหากอีกมันบ่แม่นชื่อว่าออฟเซ็ตอ่ามันต้นกล้วยเฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์แบบแบบอันน่ะซูเกอร์ซูเกอร์เจ้าอันนั้นตัวนี้ตั้งชื่อเนาะตั้งชื่อคือว่ารูสต็อกตั้งชื่อรูสต็อกแต่ตาออกอยู่นี่ตามันออกอยู่นี่เขาเอิ้นว่าซูเกอร์งอที่ขึ้นไปเนาะแบบซูเกอร์อันนี้ก็เฮ็ดหน้าที่สืบพันธุ์คือกันแต่ว่าชื่อมันสืบพันธุ์แบบซูเกอร์ซูเกอร์มันจะชื่ออยู่ทางนั้นอยู่ชื่อมันนี่บอกอ่านอยู่ด้วยบ่แม่นอยู่อยู่อยู่ชื่อเฮานี่ว่าอ่านว่าจังได๋ซูเกอร์น้องกล้วยอยู่คำศัพท์อันนี้อ่านเลยเออซูเกอร์นี่นะเป็นหน้าที่สืบพันธุ์เนาะวันนี้ลำต้นเฮ็ดหน้าที่สังเคราะห์แสงได้บ่ลำต้น
ได้
หลักๆของมัน
ได้
อ่าใบตัวเฮ็ดหน้าที่สังเคราะห์แสงแต่ว่าต้นตัวนี้เฮ็ดหน้าที่สังเคราะห์แสงได้
โดย โดยแต่มีสีเขียว โดย
อยู่ในอันนี้นี่นี่ต้นเฮ็ดหน้าที่สังเคราะห์แสงคือนี่
อืม
มันสีเขียว
มันสีเขียว
คันคันคันลำต้นที่มีอ่ะนะนะเม็ดสีเม็ดสีเขาเอิ้นอันนี้พลาสติกเนาะพลาสติกในพลาสติกมันจะมีอ่าโคลโรฟิลเห็นบ่เอิ้นคลอโรพลาสต์โคลโรพลาสต์นอกจากคลอโรฟิลแล้วมันจะมีกาโรแทนพวกซังโทฟินแม่นตัวอ่าพวกที่หน้าที่สังเคราะห์แสงหลายๆกว่าหมู่แม่นคลอโรฟิลบ่ลำต้นอ่อนทุกต้นเกิดมาใหม่สีเขียวเฮ็ดหน้าที่สังเคราะห์แสงได้แต่ว่าตัวนี้สังเคราะห์แสงได้ตลอดย้อนว่าสีเขียวตลอดลำต้นมันเอิ้นต้นสามพันยาเนาะโอเคปะตอนนี้ลำต้นเฮ็ดหน้าที่ยึดเกาะเนาะเพนดิวแปลว่าแปลว่ามือเกาะออกจากลำต้นบนมือเกาะนี่มือเกาะงอนี่นะเนาะบอกเอิ้นเพนดิวต้องจื่อคำศัพท์ตัวนี้เด้อลำต้นเฮ็ดหน้าที่นะเขาเอิ้นว่าที่เคยเก็บผักตำนินเนาะอันบ่ตัวอย่างมันเป็นเท้าสิดอก
โดย
เขาอันนี้ทุกต้นที่เป็นเท้าแบบนี้ได้นะมักทั่วก็เป็น
บวบ
เนาะถั่วพูก็เป็นตัวฟักยาวที่เขากินนั่นเป็นคือกันเขาเขาเขาวิ่งมิ่ง
บวบก็แม่น บวบก็แม่นบ่
ผักบวบก็แมนเอิ้นเขาวิ่งมิ่งคือกันเนาะผักบ้งก็แมนสินะเนาะ
เกลือยานาง
อ่ายานางกับแมนเห็นป่ะอ่ะคิดออกเห็นว่ายานางเนาะมานี่ตัวนี้น้ำที่เกิดจากคอเห็นป่ะเขาว่าลำต้นเป็นแบ่งประเภทนาทีเกาะคือกันในตัวนี้นะเอาน้ำนี่เกาะเกาะกับต้นไม้อื่นเนาะเขาเรียกว่าท่อนตัวนี้นะเกิดอยู่คอเลยน้ำที่เกิดอยู่คอบัดนี้น้ำที่เกิดจากส่วนผิวของกิ่งคือกุหลาบอันนี้เป็นคออันนี้เป็นคอแต่มีแต่มีน้ำอยู่ผิวของกิ่งผิวของกิ่งคืออยู่ป้องมันนะอยู่ป้องอยู่ป้องเข้าใจว่าคำว่าป้อง
โดย
เข้าใจว่าคำว่าคอเข้าใจคำว่าตา
โดย
นะแต่ท่อนนี้จะเกิดจากจากอยู่อยู่
คือเนาะ คือหน่อไม้นี่จะมีคอมีตา มีปองแม่นบ่
อันนั้นมันหมายถึงลำต้นเนาะลำต้นต้องประกอบมีตาต้องประกอบมีคอต้องประกอบมีป้องสั้นโมเมนต์ลำต้นโอเคป่ะ
โดย
อันนั้นอันนั้นลำต้นเป็นแต่เพียงนาทีบทเรียนเขาก็มีแค่นั้นให้ศึกษาไปแต้มคู่คำศัพท์กับคู่ให้มันให้มันน่ะนะคู่กันให้มันเสื่อมสิกันเนาะเห็นป่ะ
แต่หูได้นะแต่หูอาจารย์อธิบายเอาหรอ
แต่รูปในคู่มือแต่แต้มรูปในรูปต้นไม้ตัวจริงต้นไม้ที่อาจารย์วางอยู่โต๊ะแล้วศึกษาเบิ่งตามคู่มือมันจะมีหัวข้อตัวอย่างว่าคำศัพท์ runner เขาก็เปิดไปที่ runner เกี่ยวกับลำต้นอ่า